สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ฟังที่ติดตามชมในช่องตักศิลาโหราของเรานะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับผม อขอโปรโมทสถาบันตักศิลาโหราของเรานะครับเป็นสถาบันที่ให้วิชาความรู้เกี่ยวกับด้านด้านด้านวิชาโหราศาสตร์งานวิทงวิธีการอาทิเช่นโหราศาสตร์ไทยมีท่านอาจารย์ยาเป็นผู้อำนวยการก็ได้เป็นท่านเป็นผู้สอนด้วย นะครับในศาสตร์นี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์เลขเจ็ดตัวเก้าฐานแล้วก็วิเคราะห์พวกตัวเลข เบอร์ทงเบอร์โทรบ้านเลขทงบ้านเลขที่ต่างๆนานานะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์รัตดาก็เกี่ยวกับเรื่องไพ่ ทาโร่ มีอาจารย์ อนนท์เกี่ยวกับพวกหงจุ้งหงจุ้ยโง่หงโง่เฮง แล้วก็มีอีกหลากหลายอาจารย์นะครับเกี่ยวกับพวกงานพิธีกรรมงานพลังหน้าทองก็มีอาจารย์บอลพลิกชีวิตก็เป็นผู้สอน อ่านะครับ มีอีกเยอะมากมายมี อ่าก็จะมีการทำใบสงใบสีอีกด้วยนะครับมีหลากหลายอาจารย์นะครับขอเรียนเชิญทางสถาบันของเรารู้จริงเป็นจริงแล้วจบไปใช้งานได้จริงนะครับนะครับอ่านะครับผมมาพิสูจน์กับผมดูได้นะวันที่ยี่สิบเก้านะครับนี้ว่าไอ้ ดวงดาวอะไรที่มันโคจรเข้ามาแล้วคุณเอาไปใช้เพื่อจะหาค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับดวงดาวดวงแรกก็คือดาวจันทร์นะครับที่โคจรเข้ามาก็คือเลขสองอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธก็คือเลขสี่นะครับตามต่อควบคู่กันมาก็คือเลขหนึ่งนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือเลขแปดนะครับนะครับจับ สองตัวสองหนึ่งสี่แปดสองสี่ แปดหนึ่งสลับไปมาแบบนี้ผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มชื่อกลุ่มสิทธิ์ตักศิลานะครับมีการวางตัวเลขแบบนี้ มีการจับคู่สองตัวสามตัวนะครับและก็แถมยังมีหลากหลายอาจารย์ที่เชี่ยวชาญนะครับนะครับ แล้วยังไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีสองช่องทางที่เคยครับช่องทางแรกไลน์ส่วนตัวนะครับศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งอีกช่องทางที่สองเบอร์โทรใต้คลิปนี้และลิงก์ไลน์กลุ่มใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับนะครับอ่านะครับผม มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นมื้อค่ำได้จริงไหมนะครับนะครับว่าท่านใดติดตามชมในช่องนี้ช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันและต่อคณะอาจารย์ที่ประจำสถาบันและแอดมินประจำสถาบันทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม